เฮียเนี่ยไวเปอร์บาบายาก้า <laughs> มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยไหนลองลองเอาไปดิอ่ะ
I'm going to need a gun.
I thought you'd never ask. Nine millimeter Pit Viper, twenty-one round capacity magazine with a built-in compensator for virtually no muzzle flip. For those more, how should we say, intimate encounters, this Viper has ferocious fucking fangs.
Damage ร้อยสิบยิงไม่ตายกูจะด่าให้ด้วย อุ้ยรถถังรถรถถังรถถังรถถังเฮีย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  รถถังรถถังรถถังอุ้ยเฮียแม่งมาเป็นกลุ่มยานเกาะเลยสาม สามคันเออหาที่แอบก่อนเว้ยหาที่แอบก่อนเว้ย อ๋อบัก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 มึงก็วิ่งขึ้นไปสิเฮียรอแม่งฆ่ากันตายนะกูถือปืนพกจอห์นวิกอยู่ในสัตว์กูอยากลองยิงเฮียนี่วะมันจะตายให้พ่อมึงวะโอ้โหไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้ว เฮียกี่ตัวนี่ไอสัตว์ ไปยืนโอ้ยโอ้ย